เจ็ดเด็ดสลติเห็นไหมคะ
ความภาคภูมิใจของเราผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ ต่อเป็นแล้ว เดี๋ยวไปต่อทำสวนที่บ้าน
ครับสวัสดีครับ ผมนายเฉลิมดาทอง ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านสมบูรณ์ หมู่ที่หก ผู้ช่วยฝ่ายรักษาความสงบครับ วันนี้จะ มา
นำเสนอ
ขอนำเสนอ
ระบบน้ำจากโซลาร์เซลล์
ระบบการจ่ายน้ำนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์
อืม
นี่เป็น ระบบ ยี่สิบสี่ เนาะครับ สิบสี่ โวลต์ ครับจาก
ดูดน้ำ
โครงการราชพระราชดำริ
ดูดน้ำขึ้นจากสระ
ของมหาวิทยาลัยวิทยาลัย ราชภัฏสุรินทร์ คณะเทคโนโลยีนะครับ
เทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ
เทคโนโลยีอุตสาหกรรม
ครับผม
นี่ก็จะทำการสูบน้ำนะครับ ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ เพื่อขึ้นไปสู่ถัง แล้วจะวางปล่อยเป็นระบบน้ำหยด ให้เกษตรกรรมได้ ได้ใช้ นะครับ เป็นการสาธิตนะครับ
อืม อันนี้เราเปิดปิดยังไงครับนี่
การเปิดปิด
เปิดปิดยังไง
นะรีโมท
นะ
อันนี้ระบบ
นะครับ
ระบบเปิดปิดนะครับ อันนี้จะจะใช้เวลาตั้งเวลาเปิดปิด
อ๋อ ตั้งเวลาได้
ครับผมตั้งเวลาได้ อันนี้ก็จะเป็น ตัวรับสัญญาณรีโมทใช้เปิดปิดเหมือนกันครับ
รับสัญญาณ รีโมทได้ด้วยอีกโอ้โห
ครับ จะมีสองระบบระบบ ระบบตั้งเวลา กับ ไอระบบไอรีโมทครับ
อืม อ่าไหนลองลองลองกดโชว์ได้ไหมครับ
อ่านี่ครับ
ตัวสวิตช์ข้างล่างข้างล่าง
นะ
นี่ไปทางไหนรีโมท
โอ้ลืมลืม
อ๋อ มันต้องปรับ
อืม
โหมดก่อนใช่ไหมครับ
นี่ครับ
ปรับโหมด
อันนี้ระบบเปิดปิดครับ
อ๋อ ปรับโหมดเนาะ
อันนี้นี่นี่น่าจะเวลานี่นะครับ
ครับ เวลา อ่าทีนี้ลอง
อันนี้รีโมทครับ
ลองปรับเป็นรีโมทดู
ลองลองเปิด
อ่า ลองกดดู
อันนี้ครับ
อ๋อติด
สามารถเปิด
ครับ
ไปอยู่ไกลๆก็กดได้ ไปเลี้ยงไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แถวแถวบริเวณไม่เกินห้าสิบเมตรเราก็กดกดนี่ได้เนาะ
ได้ครับ เราเราเราจะนอนนอนเปลแล้วมากดเล่นก็ได้ครับ
อ่า โอเค
ได้ระยะ
เยี่ยมเลย
ห้าสิบเมตร
อ่าทีนี้สมมติว่าเราไปงานแต่ง อ่าทีนี้เราไปงานแต่งทำไง
นะ ถ้าเรางานแต่งเราเราสามารถ ติดตั้งเวลาตรงนี้ได้ครับ
ก็คือว่าถ้าถ้าเรามีงานแต่งที่ไหน เราก็ตั้งเวลาไว้ให้มันทำงานตอนช่วงหนึ่งโมงเช้าสองโมงเช้าก็ได้เนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ปิดหลังจากนั้นสามสิบนาทีก็ปิดเองมันเราก็ไปเที่ยวงานบุญงานบวชอะไรได้สบายเนาะ
ครับ ครับ ขอขอขอแค่มีไฟ
ครับ
อืมโอเคแจ๋วแจ๋วครับ อ่าทีนี้เราไปดูระบบน้ำหยดไปดูถังกันนะครับ อ่าน้ำมันมามาท่อนี้เนาะ
ครับพอน้ำเข้ามา ถึง ถังน้ำที่เก็บน้ำไว้แล้วนะครับก็จะใช้ระบบแรงดันของน้ำนะครับระบบแรงดันของน้ำลงมาเพื่อปล่อย ไปตาม ตามท่อสายน้ำหยดนะครับ
อ๋ออันนี้คือใช้หลักการน้ำจากที่สูงไหลลงที่ต่ำเลยใช่ไหมครับ
ครับ เป็นระบบแรงดันของน้ำนะครับ
อืม
ไหลจากถัง
อืม
แต่ถ้าอันนี้เป็นการสาธิตนะครับแต่ถ้าจริงๆเราจะมีตั้ง
เป็น
ให้มันสูงขึ้นนะครับ
แท่นนี่ครับ
ให้มันสูงขึ้น
วางบนแท่น
เพื่อจะได้ส่งน้ำได้ดี
อ๋อ อืม
จากนั้นก็จะปล่อยมาตามท่อเมนนะครับ พี วี ซี
อืม
สีฟ้านี่แหละครับ
ก็มี
ครับแล้วเราจะ
เสร็จแล้วก็
ก็มี
มีวาล์วมาเปิดปิดน้ำครับ
อืม
อีกชั้นหนึ่งครับ
อืม
ส่วน ท่อน้ำหยดให้วางขึ้นนะครับเพื่อป้องกันใน
อ๋ออันนี้รูรูน้ำหยดใช่ไหม
ครับผม
อันนี้มันเป็นแบบสำเร็จเลยใช่ไหมครับนี่
ครับอันนี้จะมามาพร้อมสำเร็จเลยครับ
ตัวนี้ซื้อมาสำเร็จ
อ๋อ
อันนี้เป็นท่อน้ำสำเร็จที่
มันจะเป็นเทป เป็นม้วนยาวมาขายให้เราเราก็ซื้อมาต่อได้เลยเนาะ
ครับ เจาะสำเร็จ แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะเอาขนาด
ความยาวเท่าไหร่
ในระยะห่าง
อ๋อ
แล้วแต่นะครับ
อืม
คือห่างยี่สิบเซนยี่สิบห้าเซนนะครับ
อื
แล้วแต่
ม อันนี้มันก็เริ่มหยดแล้วนะครับ
ครับเริ่มหยุดแล้วครับ
เดี๋ยวส่องดู อ๋อแสดงว่าเราต้องซื้อเทประยะห่างเนี่ยตามพืชที่เราจะปลูกเนาะ
ตาม ครับตามที่เราต้องการ
อ๋อ
ปลูกพืช
ถ้าพืชหลุมห่างแล้วก็ซื้อระยะห่างเอา
ครับ ระยะห่างตามที่บริษัทเขาผลิตมานะครับ ก็ข้อดีก็คือจะประหยัดน้ำมากนะครับในส่วนนี้
อ๋อข้อดีมันคือประหยัดน้ำ
แล้วก็น้ำจะไหลลงได้อ้ย่างสม่ำเสมอนะครับคือพืชจะได้รับน้ำตลอดเวลา
โอ อืม อืม
นะครับในส่วนนี้
อืมอืม
มันอยู่ที่เราต้องการว่าจะปล่อยน้ำไปครั้งละกี่ชั่วโมงแล้วแต่ความพอใจของ
อืม
เราที่จะปลูกพืชครับ
อืมอันนี้น้ำก็ยังไม่เต็มถังนะครับมันอาจจะแรงดันมันอาจจะยังไม่สูงนะครับแต่มันก็ไหลแล้วเนาะนี่เปิดให้ดูเฟซให้ดูเลยนะครับ นี่
จะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ครับก็อย่าง หมู่บ้านสมบูรณ์ของเราก็มีการปลูกมันสำปะหลัง ก็พอสมควรนะครับ ถ้าเจ้าของพื้นที่ท่านใดที่มีสระน้ำพอที่จะทดลอง ก็สามารถไปวางบน ร่องมันสำปะหลังได้นะครับ
อืม
ทดลองสักไร่หนึ่งอย่างที่เราเคยได้ไร่ละ ตันสองตันเราอาจจะได้ไร่ถึงหกเจ็ดแปดตันก็อาจเป็นได้นะครับ เพราะข้อดีก็คือ พร้อมทั้งปล่อยปุ๋ยน้ำมาลงในสายเดียวกันกับน้ำหยดได้นะครับ ก็นี่นะครับข้อดีของระบบน้ำหยดนะครับ
โอเคขอบคุณครูมากครับ โอ้เยี่ยมเลย
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับอ่านี่คือนางเอกของเรานะครับ
อันนี้ก็เป็นทีมงานกลุ่มเรานะครับนี่
นางเอกครับนางเอกนางเอก
เอ
นางเอกโบกมือให้กล้องหน่อย
อ
นาง
ครับนางเอกคร
นี่เป็นนางเอกั
นางเอกพร้อมใช้
บ
เออนางเอกนะครับนางเอกนี่
นางเอกพร้อมใช้งาน
นางเอกจะนางเอกจะไปใช้งานอะไรบ้างครับ
ใช้ปลูกผักค่ะปลูกข้าวโพด
ปลูกถั่ว ปลูกผัก
ปลูกแตงกวา
สนใจจะปลูกมันสำปะหลังอาจารย์
โอ้ครับ
ได้เลยได้เลยนะ ปลูกถั่วลิสงด้วยนะคะอันดับแรกถั่วถั่วลิสง
นางเอกทางนู้นว่าไงครับนางเอกทางนู้น โอ้นางเอกให้กำลังใจนะครับ
อ๋อกลุ่มนู้นก็กำลังทำอยู่นะ
นางเอกคนนั้น นางเอกคนนั้นกลัวแดด
อ่าโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ครับ